สวัสดียามบ่ายนะครับผม ตอนนี้มาส่งกำลังใจกับทีมงาน สามประสานนะครับผม พี่ใหญ่น้องกลางนะครับผมน้องเล็กก็คงพักนะครับผมวันนี้ครับผม
เข้าไป ทีมงานพวกเรา
ทีมงานพันแกร่งนะครับผม
สู้ไม่เคยอ่อนแรง สู้ ไม่เคยอ่อนแรง
เพลงจากใจของหนุ่มสกลนะครับผมคอไปแล้วกันนะครับผม
ไม่ว่า แค่ไหน พวกเราลุยได้ทุกที่ ฝนจะแดดร้อนเรา ฝนจะแดดร้อนจะมีพวกเราไม่หนี แน่นอน ทีมงานเราสามประสานพี่ใหญ่น้องกลาง และน้องเล็ก พวกเรานั้น แข็งแกร่งแท้ เล็ก ไว้ ลุยนะพวก
พวกเราไม่เคยย่อท้อ ความหวังลูกเมียยังรอ
ความหวังลูก ขอกันไว้
สู้ทน
แม้ว่า ทำด้วยความ
ว่าชีวิตไม่อับจน มีความสุขร้อนเหมือนใครใคร
ชีวิตเกิดไม่ได้ ไว้กลาง
แทนบุญคุณความดี
แทนคุณ
คือบ้านเรา หนองหานบ้านเฮา
เข้าไป พวกเราทีมงานพันไกล สู้ ไม่เคยอ่อน เคยอ่อนแรง
ทีมงานเราแก่งเกินใคร ลุยเข้าไป พวกเราทีมงานกันแกร่ง สู้สุดไม่เคยอ่อนแรง สู้สุดไม่เคยอ่อนแรง ทีมงานเราแกร่งเกินใคร
ไม่ว่า จะหนักแค่ไหน
ไม่ได้ทุกที จะแดดร้อนทวี จะฝนจะแดดร้อนทวีพวกเราไม่หนี แน่นอน เราสามประสานพี่ใหญ่น้องกลาง และน้องเล็ก นั้นมีทีเด็ด พวกเรานั้นมีทีเด็ด แข็งแกร่งดุจเพชรเหล็กไหล พวกเราลุยได้โจทอ ความหวังลูกเมียยังรอ ความหวังลูกเมียยังรอ ไปเถอะทนสู้ทน
แม้ว่า น้อย จะคอยด้วยความ
ว่าชีวิตไม่อับจน หวังว่าชีวิตไม่อับจน มีความสุขร้อนเหมือนใครใคร เลือกเกิดไม่ได้ แต่ขอไว้ลายด้วยศักดิ์ศรี ขอตอบแทนบุญคุณความดี แผ่นดินทองแห่งนี้คือบ้านเราหนองหานบ้านเรา สู้ๆทีมงานเรา สู้สุดไม่เคยอ่อนแรง ทีมงานเราแก่ง เกินใคร ฮึบฮึบ ครับผมก็ กับทีมงานสามประสานนะครับผมวันนี้มาสองนะครับผมพี่ใหญ่กับน้องกลางนะครับผม กับเพลง สามประสานพันแกร่งนะครับผมวันนี้ขาดน้องเล็กนะครับผม ก็น่าจะ เข้าอูนะครับผมน้องเล็กนะครับผมก็ ชมทีมงาน สามประสานนะครับผมเนาะที่เป็นหัวใจหลักในการกำจัดวัชพืชนะครับผมเนาะ บริเวณหนองหารจังหวัดสกลนครนะครับผม ก็ ภารกิจตรงนี้ก็อีกหลายวันอยู่นะครับผม แต่บางวันก็ทีมงานก็อาจจะพักนะครับผมบางทีอาจจะทำวันหนึ่งแล้วก็พักสักหนึ่งวันนะครับผม เพราะว่าเครื่องนะครับผมเนาะทำงานหนักก็ อาจจะไม่ค่อยสะดวก ก็ต้องมีการเช็คระบบกันตลอดนะครับผมเนาะ ก็ ถือเป็นโอกาสดีนะครับผมที่ได้เข้ามา ชมนะครับผมแล้วก็ถือว่าไปส่งงานนะครับผมเนาะก็ตามหน้าที่นั่นแหละครับผมก็ หน้าที่ของคนขับ คนดูแลก็ เรียกว่าทำตามหน้าที่ของตัวเองต่อไปนะครับผม เพราะว่าประมาณบ่าย 3 โมงครึ่งก็น่าจะเลิกแล้วครับผมก็ทยอยแล้วครับผม ตอนนี้ก็น่าจะใกล้เวลาประมาณบ่าย 3แล้วนะครับผมนะ ก็เริ่มจะเลาะๆแล้วนะครับผม ทีมงานของ ทีมงานรักหนองหารนะครับผม ฟังเสียงนกนะครับผมเนาะก็กับบทเพลง ที่เป็นสไตล์ของผมนี่แหละครับผมก็ ทำสนุกสนุกครับผม ทำเพื่อความสุขแล้วก็มีโอกาสได้ร้องก็ เสียงเพลงก็ทำให้ชีวิตมีความสุขนะครับผม ลุยเข้าไป ทีมงานพวกเราพันเกร่ง สู้สุดไม่เคยอ่อนแรง สู้สุดไม่เคยอ่อนแรง ทีมงานเราแข็งเกินใคร ลุยเข้าไป ทีมงานพวกเราพันแกร่ง สู้สุดไม่เคยอ่อนแรง สู้สุดไม่เคยอ่อนแรง ทีมงานเราแข็ง เกินใคร ครับผมกับพี่ใหญ่นะครับผมแมคโครลอยน้ำนะครับผมเนาะที่เป็นพระเอกของผม ตั้งแต่หลายคลิปหลายเดือนแล้วนะครับผมก็ ถ้าหมดจากช่วงนี้นะครับผมหลังจากที่ออกพรรษาแล้ว ทีมงานก็อาจจะพักยาวนะครับผมเนาะก็ จะต้องหา คอนเทนต์ใหม่นะครับผมเนาะแต่ช่วงนี้ก็ ดูกันไปก่อนนะครับผมเนาะก็ ยังไม่มีหาอะไรแปลกใหม่ให้กับตัวเองเลยนะครับผมก็ ต้องขอบคุณทีมงานสามประสานนี่แหละครับผมที่ทำให้ ช่องสมศักดิ์ ไลฟ์สไตล์เดิมนะครับผมเนาะหรือช่องหนุ่มสกลคนหนองหารณปัจจุบันนี้ มีผู้ติดตามใกล้จะถึงหลัก 3,000 แล้วนะครับผมเนาะก็เราก็ไปเรื่อยๆครับผมเนาะ ยังไม่มีอะไรที่มันแน่นอนนะครับผม ก็เป็นกำลังใจกับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับผมที่ทำช่องนะครับผม ก็ทำทุกวันให้ดีที่สุดนะครับผมเนาะอย่าทิ้งงานหลักของเรานะครับผม ก็ทำช่อง เพื่อเป็นรายได้เสริมนะครับผม ครับก็สำหรับ คลิปนี้นะครับผมเป็นกำลังใจกับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับผม ขอให้ส่งกำลังใจ ชีวิต ทำชีวิตให้มีความสุขไปในทุกๆวันนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ